เย้
มาเริ่ม
อยู่คนเดียวเลย เอายังไงยังไง ยังไงเราสองคนนี้ยังไง
อะไรเฮ้ย
เดี๋ยว ต้องยาวเท่าหนูนะเนี่ย
หวานน้อย
เฮ้ยมันต้อง
หวานใจ ไปกินเป็ดกันไปกินเป็ดกัน
เที่ยวไหนอะ
1 2 3
อยู่ตรงกลาง
เลือกไม่ได้อะ
อย่างนี้ได้ไหม โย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 
โอ้ยไม่ได้
ไม่ได้เหมือนกันนะเนี่ย มันต้องเอาทั้งสองอย่าง
ไม่ได้ มันต้องกินคู่กันถึงจะอร่อย
เออ
ไปกินผักดีกว่า
เอากินผักก็ได้กินผัก
เราเลือกไม่ได้จริงๆอ่ะ
เราเลือกไม่ได้จริงๆเราเลือกไม่ได้
เดินกลางร่มดิ
เห็นละครมาสนุกก็เลยอยากอยู่ตรงนี้
ในวันที่ฝนพราย
เราเป็นคนหวานหวาน ช่วงเนี้ย
ปวดหลังกันหมดเลย
ไม่ปวดอะไรเลยนอกจากหลัง
ผมก็เลือกไม่ได้เหมือนกัน
ต้องไปดูในดุจอัปสรครับ
เจอกันค่ะ